นี่ครับ ให้เจ็ดเก้าบน ออกเจ็ดเก้าล่างครับห้ามาหลักร้อยครับ นี่ครับของพี่ต่ายแตกสามตัวครับ เก้า ไม่ใช่ครับห้าเก้าแปดครับห้าเก้าแปดครับ แตกสามตัวตรงครับผมเนาะ มาครับผมมาครับของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมบนอย่างเดียวครับ เข่าเยอะมากครับผมเนาะอันนี้เข้าบทเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ครับผมนี่ ฝั่งนี้ครับ ฝนมากครับผมเนาะจะเข้าเลขวิ่งครับเลขวิ่งจับคู่เข้าก็ประมาณสี่ห้าเจ้าครับผมเนาะ ของเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะของ พ่อเชนุดรเออให้ลืมให้ดูเลย ของพ่อเชนุดร ล่างอย่างเดียว เดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บนึงครับผมเนาะขอเวลาแป๊บนึงครับผม พ่อเชนุดร ให้ล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับ พ่อเชนุดรครับให้ล่างอย่างเดียวครับเด่นที่เจ็ดเลขออกเจ็ดเก้าครับจับคู่ให้เก้าเจ็ดครับ มาครับผมมาครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะ มือขึ้นครับผมผมโทรหาเพิ่นครับเพิ่นว่าปล่อยต่องวดครับไม่รอช้าครับผม ค่าโทรกับแพงครับผมเนาะเพราะว่าอยู่ลาวกะ ค่าโทรกับแพงครับผมโทรกับบ้านเฮา ผู้ใหญ่ใจดีครับ ใจดี จากปทุมธานีครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ บนอย่างเดียวครับผมบนอย่างเดียวครับ มีใครถูกบ้างครับเมื่อวานเลขออกบนห้าเก้าแปดล่างออกเจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้าครับผมเนาะออกบ่อยมากครับผม เจ็ดเก้าออกบ่อยมากครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับ งวดนี้ไม่รอช้าครับปล่อยต่องวดครับ บนครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด่นที่ สาม กับเก้าครับ บนอย่างเดียวครับเด่นที่สามกับเก้าครับจับคู่ครับ สาม ห้า สาม แปดครับ เก้า ห้าครับ เก้าแปดครับผมเนาะ นี่ครับผม บนอย่างเดียวครับสามห้าสามแปดเก้าห้าเก้าแปดครับเน้นที่ เน้นที่สามนะครับเน้นที่สามเป็นแจงข่าวมากครับผมเนาะเน้นที่สามครับ สามห้า สามแปดครับ ลงวันที่ สิบหกทับสี่ทับหก เจ็ดครับ นี่ครับให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะงวดที่แล้ว ให้มาครับ ห้ากับเจ็ด ห้ามันหลักร้อยครับจับคู่เจ็ดเก้าครับลงล่างครับผมเนาะนี่ครับ หวยไทยพวน งวดที่แล้วให้มาครับ เด่นสี่ กับเก้าครับผมเนาะบนล่างครับเด่นสี่กับเก้าบนล่างครับมาที่เก้าครับเลขออกบนครับเลขออกบน ออกบน ห้าเก้าแปดครับล่างครับเจ็ดเก้าครับ มาที่เก้าครับผมเนาะนี่ครับ มาที่เก้าครับ แต่ว่าจับคู่บเขาครับผมเนาะจับคู่ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหกครับไม่มีเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าแปดครับ นี่ครับผมหวยไทยพวนครับผมเนาะ หวยไทยพวนครับ นี่ครับงวดแรกครับผมให้มาครับเจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้าครับ เก้าศูนย์ออกศูนย์เก้าครับ สามสี่ออกสี่สามครับสามศูนย์ออกศูนย์สามครับเขามาสี่งวดติดครับผมเนาะนี่ครับ แล้วก็สิบหกมีนาครับผมให้วิ่งครับผมเนาะสามกับเจ็ดมาที่เจ็ดครับล่างครับออกเจ็ดแปดครับ แล้วก็หนึ่งเมษาครับให้ศูนย์เก้าครับออกเก้าศูนย์ครับ หกงวดหลังสุดครับจับคู่เข้าห้างวดครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับให้วิ่งสี่กับเก้าครับให้วิ่งสี่กับเก้าครับวันที่สิบหกครับทับ สี่ทับหกเจ็ดครับ ให้วิ่งสี่กับเก้าครับ มาที่เก้าครับผมเนาะ มาที่เก้าครับ <coughs> เอาเป็นว่า เลขวิ่งสองตัวมาตัวยังบ่พลาดเด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับกี่งวดเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดงวดหลังสุดครับหวยไทยพวนครับจับคู่เข้าห้างวดนะครับจับคู่เข้าห้างวดครับ แต่ว่าเลขวิ่งเลขหลุด บนล่างครับผมเนาะสองตัวมาตัวบนล่างครับยังไม่พลาดครับของหวยไทยพวนครับ นี่ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะ มาครับผมมาครับมาแล้วครับหวยไทยพวนครับ หวยไทยพวนที่ทุกคนรอคอยครับผมเนาะผมว่าเลขเพิ่นกับเขาดีครับผมเนาะนี่ครับ จับคู่กับเขาดีครับผม ก่อนอื่นครับก่อนอื่นมี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเลขของป้านีทำไมไม่เห็นเลยนี่ครับผม ของป้านีงวดที่แล้วครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้าครับของป้านีครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้า ห้า เก้า แปดมาครบสามตัวบนครับผมเนาะนี่ครับผม มาครบสามตัวบนครับเลขออกห้าเก้าแปดครับ งวดนี้ครับของป้านีครับ แปด เก้า หนึ่ง สองแล้วก็ห้า หกครับแปด เก้า หนึ่ง สองแล้วก็ห้า หกนะครับแคปหน้าจอครับผม ของป้านีครับ แล้วก็เมื่อวานผมลงคลิปไปนะของพ่อเชนุดรครับผม เอฟ ซี ทางช่องกับบ่เห็นคือกันครับผมเนาะไม่เห็นเยอะมากครับ ของพ่อเซนุดรครับงวดที่แล้วครับให้วิ่งเจ็ดล่างครับ จับคู่เก้าเจ็ดเลขออกเจ็ดเก้าครับ เลขของพ่อด่วนครับผมเนาะ เขามาสองงวดติดต่อกันแล้วครับผมงวดก่อนครับ แปดหนึ่ง เข้าบนแล้วก็เก้าศูนย์เข้าล่างครับงวดที่แล้วครับนี่ครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับงวดนี้ครับผมเนาะ พ่อเซนุดรให้แล้วครับผม ล่างแปดเม็ดเดียวครับแปดสามศูนย์แปดครับแปดสามศูนย์แปดครับตัวกันครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสามแล้วก็ศูนย์สามครับตัวกันครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ มาครับผมมาครับ ของพ่อเซนุดรครับเดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องผมเนาะเพราะว่าเพิ่นส่งแนวทางมาให้แล้วครับ ส่งแนวทางมาให้แล้ว ส่งแนวทางมาให้แล้วครับ ของพ่อเซนุดรครับ อยู่ไหนไม่ใช่ครับของหวยไทยพวนพูดผิดครับ <coughs> หวยไทยพวนครับ หวยไทยพวนครับผมเนาะ หวยไทยพวน มาดูก่อน ถ้า เอฟ จี ทางช่องไม่เชื่อครับผมเนาะ นี่ครับ งวดแรกครับให้ผมมาครับเจ็ดเก้าตรงๆครับสิบเจ็ดมกราครับผม งวดที่สองครับ ให้เก้าศูนย์เลขออกศูนย์เก้าครับ หนึ่งกุมภาครับ งวดที่สามครับ ให้ผมมา สามสี่ครับเลขออกสี่สามครับหวยไทยพวนครับสามงวดติดต่อกันครับ งวดที่สี่ครับผมให้ผมมาครับ นี่ครับ ให้สามศูนย์เลขออกศูนย์สามครับ ให้สามศูนย์เลขออกศูนย์สามครับ สี่งวดติดต่อกันครับ งวดที่ห้าครับผมงวดที่ห้า งวดที่ห้าครับให้สามกับเจ็ดมาที่เจ็ดครับเลขออกเจ็ดแปดล่างครับ งวดที่หกครับ งวดที่หกครับ นี่ครับผมเนาะ งวดที่หกครับ หนึ่งเมษาครับหนึ่งเมษา ให้ศูนย์เก้าครับเลขออกเก้าศูนย์ครับให้ศูนย์เก้าเลขออกเก้าศูนย์ครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วนี่ครับผม เด่นสี่กับเก้าครับผมดับศูนย์ สิบหน่วยบนล่าง ครับผมมาที่เก้าครับแต่ว่าจับคู่บเขาครับผมเนาะก็ถือว่าเลขหวยไทยพ่วนแม่นมากครับผม งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับมาแล้วครับผม หวยไทยพวนครับนี่ครับ วิ่งสองกับเจ็ดบนล่างครับหนึ่ง สอง แปด สอง หก สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หกครับผม โค้งสุดท้าย สามตัวบนสองตัวล่างมีแล้ว เพิ่นว่าครับผมเนาะ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายครับผมเนาะเพิ่นจะคัดให้ เอฟ ซี ทางช่องเน้นๆครับผมหวยไทยพวนครับ เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับให้ผมตามหวยไทยพวนให้หน่อย หวยไทยพวน หวยไทยพวนครับ เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่างครับ เด่นสองกับเจ็ดครับ เด่นสองกับเจ็ดครับ จับคู่ครับผม หนึ่ง สอง แปด สอง หก สองครับ แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หกครับ หวยไทยพวนครับผม ลงวันที่ สิบ วันที่สองครับ ทับห้าทับหกเจ็ดครับ นี่ครับผม ให้ เอฟ ซี ทางช่อง แคปหน้าจอครับผมเนาะหวยไทยพวนครับงวดนี้ครับ ก็ถือว่าเลขเพิ่นครับผมเนาะ วิ่งสองตัวมาตัวครับบนล่างยังไม่พลาดนะครับนี่ครับ เจ็ดงวดหลังสุดครับจับคู่เข้าห้างวดครับเจ็ดงวดหลังสุดครับจับคู่เข้า ห้างวดครับผมเนาะ แต่ว่าเลขวิ่ง สองตัวมาตัวยังบ่พลาดเด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ <coughs> นี่ครับผม หวยไทยพวนงวดนี้ครับผมเด่นบนล่างครับเด่นสองกับเจ็ดครับเด่นสองกับเจ็ดครับหนึ่ง สอง แปด สอง หก สองครับ แล้วก็เจ็ด หนึ่งครับ เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ด หกครับผมหวยไทยพวนครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ